สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกม Roblox ในโหมดหลบหลีก มันก็เป็นโหมดวิ่งอ่ะผมรู้ว่าพวกคุณก็เคยเล่นกันหมดในโหมดเนี้ย ผมชอบการวิ่งแล้ว smooth มากเลย มัน smooth ดีผมชอบ โอ้โห มันเป็นโหมดที่วิ่งหนีไอ้พวกเนี้ย ถ้าเกิดมันทำเป็นโหมดวิ่งแบบวิ่งไล่จับวิ่งไล่ฟันกันนะโอ้โหยังแจ่มเลยโหมดเนี้ย
I see him.
I see
I see him. See him?
I see
See him?
คือมันต้องให้หาอะไรวะเนี่ยค้นหาคันโยกเหรอ หาคันโยกคันโยกอะไรวะ ใช่ผมต้องขอโทษนะที่ผมไม่ได้ลงคลิปเมื่อวานน่ะพอดีต้องไปทำธุระ ที่ต่างจังหวัดเลยนะมันเกิดปัญหาที่สวนนิดหน่อย ที่จริงไม่นิดเลยต้นทุเรียนหัก 2-3 ต้นเลยก็อยู่ดีเกิดพายุเข้ามาโอ้โห จะแดดแรงก็แรงไอ้เหี้ยพายุเข้าแม่งจนชิบหาย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย หาคันโยกเหรอคันโยกอะไรวะเฮ้ย มันบอกให้หาคันโยกไอ้เหี้ยหาคันโยกกันก่อนดิ ยังมีทางลงด้านล่างก็ แล้วอย่างงี้กูจะหาคันโยกเจอไหมเนี่ย แล้วมันให้หาคันโยกตรงไหนวะเฮ้ย เปิดประตู ไอ้สัตว์เอ้ย ที่ตายหากันเกือบหมดแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย ใครเป็นคนเลือกด่านวะเนี่ย เปิด ไอ้เหี้ย คันโยกหาอะไรวะเนี่ย กูจะวิ่งรอบแมปแล้วเนี่ย เหี้ยเอ้ย อู้ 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 ฮึ วิ่ง ไม่ได้แดกกูหรอก แต่ได้ยินเสียงเพลงว่ะ อุ้ยเหี้ย นี่เราควรกลัวใช่ไหม นี่เราควรกลัวไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ย วิ่งไอ้เหี้ยวิ่ง เราควรกลัวมันใช่ไหม เฮ้ยใครแม่งเป็นคนออกแบบวะเนี่ย อ้าว เออเอา เอาเออ เอ้ยเฮียวิ่งวนกันอยู่อย่างเงี้ยเอาเอ้ยเฮียตาย วิ่งสิเฮียรอควยอะไรอ่ะ โอ้ยตายกันละนาวแล้วน่ะ
Imagination.
เดี๋ยวก่อนนะมันมีแค่ตัวเดียวเองเหรอ เอาไอ้เฮียยา ไอ้ชิบหายเฮ้ยอยู่ดีก็เลี้ยวมาหากู ไอ้สันจะพามาหากู เอามันเล็งกูดิหว่า เดี๋ยวทำไมมันมีแค่ตัวเดียวเองวะเนี่ย กูดูแต่ทางอยู่ข้างหลังกูแน่ๆ กูเล่นเฮียอะไรอยู่เนี่ย เอา จะพาไปไหนอะ ไอ้ที่มันมีชุบชีวิตได้ด้วยเหรอเนี่ย ขอบคุณมากน้องชาย หรือพี่ชายก็ไม่รู้ นี่เล่นอะไรกันอยู่เนี่ย นี่เล่นอะไรกันอยู่ นี่เล่นอะไรกันอยู่ อยากจะรู้แค่นี้กูเล่นอะไรอยู่ เออด่านมืดๆแบบนี้ดิวะ ด่านนี้ก็พอว่าพอไหวอยู่วะด่านเนี้ย ขอเล่นใครเครียดหน่อยดิว่าเครียดจากไงเรื่องที่สวนแล้วที่ทำงานก็ ปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว ไอสัตว์มึงปิดยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยมึงปิดยังไง Wake up ไอ้สัตว์เลย คนเราต้องวิ่งหาตีนสิวะ จะวิ่งหนีตีนทำไมอ่ะ อุ้ย Wake up Wake up Wake up วิ่ง ทางตัน เฮ้ยเฮีย Wake up Wake up กูไปเลยเฮีย แม่งก็เข้าใจทำมาเนาะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย นี่เราหนีอะไรกันอยู่เนี่ย Wake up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  เอาเหี้ยกูไม่ตายได้ไง Wake up Wake up เป็นเกมคลายเครียดอย่างดีเลย อ๋อเหี้ยมันขึ้นมาไม่ได้ มันขึ้นได้ มันขึ้นได้ มันขึ้นได้ไอ้เหี้ย นี่กูเล่นอะไรอยู่ โอ้ย โอ้ย อ้าว ไอ้เหี้ยแดกแดกเอ้า
What do you think about that? Turn myself into a pickle, Morty. Boom. Big reveal, I'm a pickle. What do you think about that? Turn myself into a pickle, Morty. Boom. Big reveal.
ก็อยากจะตามมาเนาะเราเนี่ย อันนี้มาเล่นคลายเครียดได้เนี่ยเกมเนี้ยผมเนี่ย มันเกมที่ตลกดีนะ วิ่งไล่หนีพวกเนี้ย
Boom. Big reveal, I'm a pickle.
ไอ้เหี้ย
Turn myself into a pickle, Morty.
เสียดาย ไม่ได้แดก
Boom. Big reveal, I'm a pickle. What do you think about that? Turn myself into a pickle, Morty. Boom. Big reveal, I'm a pickle. Turn myself into a pickle, Morty.
ไอ้คนทำมันก็เข้าใจทำมาเนาะ
Myself into a pickle, Morty. Boom.
เอาวิ่ง
I'm a pickle. What do you think about that? Turn myself into a pickle, Morty. Boom. Big reveal. I'm a pickle. What do you think about that? Turn myself into a pickle, Morty. Boom. Big reveal.
กูแค่อยู่ตรงนี้กูก็ไม่ตายแล้วเนี่ย
Turn myself into a pickle, Morty.
หมาเปล่าขึ้นได้เปล่าขึ้นได้เปล่าขึ้นได้วะ เสียชีวิต กูพยายามขนาดไหนกูก็เสียชีวิตอะเนาะ โอเคโอเคไปเล่นเกมอื่นดีกว่าวะโอเคท่านผู้ชม หาแทบตายยังไงก็จบอยู่ที่เกมเดิมอะ หาเกมแทบตายยังไงก็สุดท้ายก็มากินมาจบอยู่ที่เกมเดิม ไม่รู้เป็นหาอะไรเนี่ย ประเด็นคือไม่รู้จะเล่นเกมอะไรไงผมเนี่ย ใช่ท่านผู้ชม มันมีคนคอมเมนต์บอกว่าพี่ไม่โหดเลยผมขอบอกพวกคุณไว้ตรงนี้เลยนะ ผมเล่นเกมอะไรผมก็เล่นกากตลอดแน่อย่าคาดความหวังฝีมือการเก่งกาจอะไรจากผมเลย ผมเล่นเกมเพื่อเอาสนุกไม่ได้เล่นเอาโหดนะบอกไว้ก่อนเลยนะ ผมเล่นเอาสนุกเฉยๆไม่ได้เล่นเอาเก่งเอาโหดเก่งคอมโบอย่างนั้นผมเล่นไม่เป็น ผมก็รู้จักแค่ตีต่อยแค่นั้นแหละ <laughs> โอเคไปหาคู่ต่อยกัน โอ้ย โอ้ยทักทายกันอย่างนี้อ่ะเนี่ย โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยลืมเปลี่ยนภาษาแก้วกูว่ากูเปลี่ยนไปแล้วนะ ดูดิ โอ้ย มึงกาโร่หรือไซตามบ้าเนี่ย โอ้ยใจเย็น อะไรเนี่ยฮะสมโบจังเลยเฮ้ย อันนี้ว้า หวดไปสักทีลุกมา ลุกมาอย่ากัน กูบอกว่าอย่ากัน เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยสัตว์นี่มันโอ้ย อะไรกันนักกันด่าวะเนี่ย มาดิเหี้ย มึงกับกูยังไม่จบ มึงอ่ะ ไม่เหี้ยตาย ไอ้เฮ้ย ทำไมมันต่อยไกลจังวะ โอ้ย มาดิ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 โอ้ยอย่าพึ่งดิ มาดิ มาดิมาดิ ตาย ไอ้ สัตว์ โอ้ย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  โอ้ย หนีหนี โอ้ยไอ้เฮ้ยไม่ ไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอกู มาดิไอ้เหี้ยตายขาล่างมันตีไปมึงอะ มาไอ้สัตว์แม่งกายล่างกันอีกแล้ว โอ้ย มาดิ ตายคานตีไปมึงอะ โอ้ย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 มึงก็ไปต่อยกันดิ เราเก็บศพเราเก็บศพโอ้ย แต่เราเก็บศพ ไอ้เหี้ยหนีสุดชีวิตแล้วเนี่ย โอ้ย มาดิ มึงกับกูยังไม่หายแค้นกัน เดี๋ยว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  แม่งเอ้ยหนีไปไหนเล่า มานี่ โอ้ยไอ้เหี้ยที่อะไรเนี่ยโอ้ย มึงจะเอากับกูใช่ไหม มึงจะเอาใช่ไหม ไอ้สัตว์เอ้ยไป ไป มาดิ เอาใช่ไหม มาดิมาดิมาดิ มาดิ เออ เอ้ย combo เหรอ combo เหรอ โอ้ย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  โอ้ยไอ้เอ้ย เดี๋ยวก่อนเถอะพวกมึง โอ้ย ไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงกูหาเป้าหมายกูไอ้เหี้ยนี่ใช่ไหม มาดิวะ โอ้ย ไอ้สัตว์แกวิ่งอย่ากระโดดหนีดิ โอ้ย อยู่ไหนวะ มาดิ ไอ้สัตว์เอ้ย ตรงนู้นเลยตรงนู้นเลย เออ ไอ้เหี้ยแม่งบิน ไม่ยอมนายสัตว์มันบินอย่างเงี้ย ไอ้คุยเอ้ย เฮ้ยเหี้ยโคตรชอบเลยไอ้พวกหลงกลเนี่ย ยิ้มเหรอยิ้มเหรอมึงอะ เอาหัว แม่งมองไม่เห็นลาก่อน เฮ้ยได้หวดคนนี่มันรู้สึกสนุกอย่างนี้นี่เองเว้ย <laughs> มึงกับกูยังไม่หายแค้นกันหรอกไอ้เหี้ย มาดิ มาดิ ไอ้ มาดิลุกขึ้นมา ตายมึงอะ โอ้ย เอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย มาดิวะ มาดิ ไป ไป ตายโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยอย่ายุ่งไอ้สัตว์เอ้ย มึงกับโอ้ยไอ้สัตว์นี่โอ้เหยื่อกูเหยื่อกู ไอ้สัตว์เหยื่อกู กล้าดีแกมาฆ่าเหยื่อกูเนี่ย หนีไปไหน ไอ้เหี้ย ไป โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย มาดิวะ มาดิวะ มาดิ มือ โอ้ยไอ้เหี้ยนี่มึงอ่ะมึงใครเนี่ย โอ้ย มึง โอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้กูเห็นนะเมื่อกี้กูเห็น ไอ้เหี้ยเอา โอ้ยมันอะไรกันนะกันด่าวะเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โอ้โอ้ มือ มาดิ ไป ไอ้เหี้ยเหยื่อกู โอ้ยมันอะไรกันนะกันด่าเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย ปวดสักทีดิ เอ้ยไอ้เหี้ย มาดิ กองตรงนู้นเลยกองตรงนี้ โหมรัน โอ้ย โอ้ย มาดิไม่ตีเหรอ ไม่ตีเหรอ ไอ้สัตว์เอ้ย แป้งเอ้ย โอ้ย ทำไมวะเห็นตัวกูแล้วชอบลุมตีกันเนี่ยมึงอะไรกันเนี่ย อะไร ไอ้เหี้ย มาสิวะ โอ้ย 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 มันอะไรกันนะกันหนาวะเนี่ย อ้าวว่าไงน้องชาย ว่าไงน้องชาย ว่าไงน้องชายจะดีพี่ ให้พี่ตีซะดีๆว้าว มาดิ โอ้ยไอ้ โอ้แป๊บนึง skill cooldown อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้ย เจ้าใช่ไหม เจ้าใช่ไหมเนี่ยเราเนี่ย มาดิกระโดดจังเลยเฮ้ย โอ้ย โอ้เจ็บเจ็บเหลือเกิน มาดิ เราไปนู่นก่อนเลยไป เอา อย่าวาร์ปอย่างนั้นสิ ไม่ยอมตายหรอกนะ ไม่ยอมตายหรอก มาดิวะ โอ้ย เฮ้ย โอ้ย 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 โอ้ยโอ้โหทำกันได้ ทำกันได้นะน้องชาย เออ ทำกันได้ ทำกันได้ ไป มาดิ มาดิโอ้ย ไป โอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เอา หายไปไหนเนี่ย โอ้ย มึงข้องใจอะไรกันเนี่ยโอ้โห โอ้ยโอ้ยเหี้ยโอ้ย ช่วยด้วย เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้ผมขาวเนี่ยเดี๋ยวมึงเจอกู อะไร รวบสองเลยมึงอะไปไหนแล้วมึงอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็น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  เออ เออโอ้ย โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นแป๊บแป๊บ แหมคอมโบจังเลย โอ้ย เฮ้ยเฮีย ไอ้สัตว์เอ้ย หัวสักทีดิ เฮ้ย เออไป ตายซะเถอะน้องชายลาก่อน โอ้ยไอ้เฮียนี่รอไอ้เฮียนี่รอ โอ้ย ไอ้สัตว์ไปดิ โอ้ย โอ้ พวกมึงแขนอะไรกันวะ โอเคท่านผู้ชมผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะผมสะใจของผมแล้วผมเล่นเพื่อผ่อนคลายไม่ได้อยากไปจริงจังกับฝีมือผมมากนะผมบอกไว้ก่อนนะเพราะว่าผมเล่นเกมกาก โอเคโอเค <coughs> เจ็บคอแล้วโอเคบาย